หาซื้อไม่ได้คือความดี ได้มาฟรีๆคือความเฒ่าชรา หลีกหนีไม่พ้นคือความตาย ใช้แทนกันไม่ได้คือเวรกรรม เจริญสุขเจริญธรรมบรรดาญาติโยมทุกคนทุกท่าน หลายสิ่งหลายอย่างที่เราใช้เงินซื้อต่างๆได้ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นรถทุกอย่างโทรศัพท์ ไอโฟน สิบห้า เราซื้อได้คุณโยม แต่ไม่สามารถที่จะหาซื้อความดีได้นั่นเอง สิ่งที่ได้มาฟรีๆคือความเฒ่าชรา คุณโยม ความเฒ่าชราแก่ชรา ถ้าโยมไม่ตายซะก่อนเนี่ย เราจะได้มันมาฟรีๆ หนังที่เหี่ยวย่น ตาที่ฝ้าฟาง หูที่หย่อนกลับตึง ฟันที่เคยเคี้ยวอะไรได้ ก็เริ่มที่จะหลุดร่วง ความเฒ่าชราได้มากันฟรีๆคุณโยม และที่สำคัญหลีกหนีไม่พ้นคือความตาย ทุกคนเกิดมาจะต้องตายจากโลกใบนี้ไปคุณโยม เราเป็นเพียงแค่ผู้มาเยือนโลกใบนี้เท่านั้น อยู่กันไม่เกิน สามหมื่น วัน ก็ต้องจากโลกนี้ไป ไม่ว่าจะเป็นคนที่เรารักมาก เป็นพ่อเป็นแม่เป็นปู่เป็นย่าเป็นตาเป็นยายเป็นลูกเป็นหลาน เป็นพี่เป็นน้องกัน เป็นเพื่อนร่วมงานกัน ไม่ว่าจะรักกันมากหรือว่าเกลียดกันมากแค่ไหน ไม่ต้องสาปแช่งกันคุณโยม เพราะว่าเดี๋ยวก็ตายทุกคนเช่นกัน และสุดท้ายใช้แทนกันไม่ได้คือเวรกรรม กรรมใดใครก่อกรรมนั้น ผู้นั้นต้องรับคุณโยม ไม่สามารถที่จะให้เทพเจ้าองค์ใด สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหน จะมาใช้แทนเราได้ เรากินข้าวเราก็กินเอง เราก็อิ่มเอง เช่นกันคุณโยม บุญกุศลเราทำเราก็ได้รับ บาปอกุศลกรรมเมื่อเราทำเราก็จะต้องได้รับบาปเหล่านั้น ดังนั้นเวรกรรมไม่สามารถที่จะทดแทนกันได้ เงินทองเราสามารถซื้ออะไรได้มากมาย ไม่ว่าจะซื้อรถซื้อบ้าน ซื้อความสุขสบายให้แก่ชีวิต โยม แต่เงินทองเนี่ยไม่สามารถจะซื้อให้ใครเนี่ยมาเจ็บป่วยแทนโยมได้นะ เราเป็นโรค เราป่วย เราต้องเข้าโรงพยาบาลเอง ไม่สามารถจะซื้อให้ใครเป็นร้อยล้านพันล้านไปป่วยแทนเราได้ และเงินไม่สามารถจะซื้อให้ใครตายแทนเราได้คุณโยม เราเกิดมาตัวคนเดียว ก็ต้องตายตัวคนเดียว เกิดมาตัวเปล่า ก็ตายไปตัวเปล่า มีเพียงแค่บุญกุศลที่จะติดตามตัวตามตนของเราไป เกิดมาก็เพราะมีบุญ อยู่ดีก็เพราะมีทุน ตายไปก็เพราะว่ามีบุญคุณโยม จึงจะส่งให้เราไปสู่สุคติ แต่ถ้าตายไปแล้วมีบาปอกุศลกรรม เนี่ยก็จะดึงเราสู่อบายภูมิ ดังนั้นคุณโยมจงจำเอาไว้ว่าหาซื้อไม่ได้คือความดี แต่สิ่งที่ได้มาฟรีๆคือความเฒ่าชราแก่ชรา สิ่งที่หลีกหนีไม่พ้นคือความตาย และสิ่งที่ใช้แทนกันไม่ได้คือเวรกรรม กรรมใดใครก่อ กรรมนั้นย่อมคืนสนองแก่ผู้กระทำ ขอให้รักษาใจดีๆ ทำความดีละเว้นความชั่ว เจริญจิตภาวนาบ่อยๆนะคุณโยมนะ ขอเป็นกำลังใจ เจริญพร